สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถ ทรงจุดเทียนบทพรรษาบูชาพระรัตนตรัย ถวายพุ่มธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ ทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าพระราชทานให้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญไปรักษาไว้ สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆ นำไปจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว จากนั้นทรงประเคนพุ่มธูปเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ พระภิกษุนาคหลวงในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ตลอดจนพระราชวงศ์ทรงประเคนพุ่มธูปเทียนแด่พระสงฆ์ด้วย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังต่อไปนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณบริเวณสนามหญ้าใกล้ร้านจิตรลดาภายในสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับคณะอาจารย์และนิสิตคณะวนศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันปลูกต้นไม้แห่งชาติโดยทรงปลูกต้นยางนาและต้นหว้าซึ่งเป็นกิจกรรมที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปฏิบัติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ เพื่อให้นิสิตตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโดยมีพระราชดำริและทรงจัดทำป่าสาธิตไว้ในบริเวณสวนจิตรลดาที่นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ไม้ยางนาแล้วยังเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับพันไม้และร่วมสร้างจิตสำนึกให้เกิดความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมเพื่อรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน ในการนี้อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ถวายรายงานกิจการของมหาวิทยาลัยที่สนองแนวพระราชปรารภได้แก่ไม้ยางนากับการศึกษาด้านพฤกษศาสตร์การศึกษาและติดตามสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติในสวนจิตรลดาและวังสระปทุมเทคนิคการกรีดและการใช้สารเคมีกระตุ้นเพิ่มปริมาณการไหลของยางรักการสัมมนาทางวนวัฒนวิทยาครั้งที่เก้าวนวัฒนวิทยาการฟื้นฟูป่าตามแนวพระราชดำริฝ่าวิกฤตสิ่งแวดล้อมโครงการออกแบบวางผังสถานีวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีพื้นที่สูงเมืองปากซองแขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโครงการจัดการเรียนการสอนด้านบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตให้แก่มหาวิทยาลัยจำปาสักและโครงการวิจัยเรื่องน้อยหน่าฝ้ายเขียวสายพันธุ์ใหม่ของมก.ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอัมพลเสนานรงค์ประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและคณะนำนายปิยจิตประทีปเสนผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกสาขาอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยมุ่งเน้นอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งณภาควิชาการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมหาวิทยาลัยเกษตรมหาวิทยาลัยออเบิร์นสหรัฐอเมริกา
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติ หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังหอประชุมกองทัพเรือ ในการพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน หนึ่งพันสิบห้า คน ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดการอบรมขึ้น เพื่อให้บุคลากรทั้งฝ่ายประจำและฝ่ายการเมืองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ในนโยบายความมั่นคงแห่งชาติ ตลอดจนศึกษาเปรียบเทียบเหตุการณ์ปัญหาความมั่นคงของชาติในปัจจุบัน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเพื่อให้เกิดความเข้าใจในบทบาทและการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างพลเรือนกับทหาร โดยมีองค์ประกอบที่เกี่ยวกับการเมือง เศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการป้องกันประเทศ การพัฒนายุทธศาสตร์ชาติ และยุทธศาสตร์ทหาร โดยมีนายกเทศมนตรี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นักพัฒนาชุมชน นิติกร และข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมฝึกอบรม
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดงานมหกรรมร้อยใจร้อยมาลัยร้อยล้านดวงใจเทิดไท้ราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปทรงเปิดงานมหกรรมร้อยใจร้อยมาลัยร้อยล้านดวงใจเทิดไท้ราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าระหว่างวันที่สองถึงสี่สิงหาคมศกนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาและวันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้ได้ประทานเข็มเชิดชูเกียรติโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวและทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีเรื่องแบบอย่างของแม่คำสอนของแผ่นดินตลอดจนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและกิจกรรมต่างๆที่จัดภายในงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในการนี้ได้มอบของที่ระลึกและรางวัลแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ตั้งกองทุนทำนุบำรุงรักษาพุทธมณฑลผู้บำเพ็ญประโยชน์จัดกิจกรรมในพุทธมณฑลรวมทั้งกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาตลอดจนผู้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เสร็จแล้วขึ้นสู่ลานประทักษิณนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยแล้วเดินเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระประธานพุทธมณฑลสามรอบร่วมกับพุทธศาสนิกชนข้าราชการนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าและประชาชนเป็นจำนวนมาก
ประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดใช้เวลาในวันหยุดวันอาสาฬหบูชาไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆนำพวงมาลัยและแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิสมาชิกทอผ้าไหมศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ชมรมสืบสานสามสายสกุลรมยานนท์สูตบุตรและสุทธิวาฒนฤพุทธผู้แทนเจ้าหน้าที่ครูช่างศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดาคณะเจ้าหน้าที่และพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดานักศึกษาจีนจากเขตปกครองตนเองกวางสีและมณฑลกังไสซึ่งศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมคณะกองกำกับการตำรวจจราจรปฏิบัติการจราจรโครงการพระราชดำริ นักเรียนโรงเรียนวัดพุทธบูชาสมาคมแต่งผมและเสริมความงามแห่งประเทศไทยแพทย์พยาบาลสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คณะยุวพุทธิกะสมาคมสิงห์บุรีนายสุวัฒน์ลิปตพันลบประธานกรรมการจัดงาน สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถและคณะกรรมการมูลนิธิ ห้า ธันวามหาราช
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชน และประชาชนชาวไทย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระโอวาทวันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนที่ถูกต้องดีงาม เป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชน และประชาชนชาวไทย ความว่า เทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา เป็นสองอภิลักขิตการทางพระพุทธศาสนาต่อเนื่องกันคือวันแสดงปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันเข้าพรรษา คือการหยุดยั้งอยู่ประจำที่ตลอดสามเดือน ระหว่างการฝนของพระสงฆ์ เรียกว่าอยู่จำพรรษา ในความสำคัญของปฐมเทศนาที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็คือทางแสดงหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา ได้แก่ มัชฌิมาปฏิปทาและอริยสัจสี่ พร้อมด้วยญาณสามและกิจสี่ในอริยสัจสี่ การอยู่จำพรรษานอกจากจะพักอยู่ประจำที่ตลอดสามเดือนแห่งฤดูฝนแล้ว ยังเป็นโอกาสให้พระภิกษุสามเณรได้มีเวลาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม หรือฟังคำสอนของพระอุปัชฌาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป สำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปเมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาก็ควรที่จะปฏิบัติตนตามแนวของพระสงฆ์คือควรอยู่ในธรรมตลอดสามเดือนดุจการอยู่จำพรรษาของพระสงฆ์โดยดำรงตนอยู่ในการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามความสามารถก็จะสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธมามกะหรือพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายเจริญในธรรมประสบสันติสุขทั่วกัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ พักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณนิธินาถราชนิยม วันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอัมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ